ชัดเจนไปเด่นบูนพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูสามชั้นกับสะตอมะเขือพี่น้องเออ ใส่ใบโหระพา เดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง หวัดดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง มาวันนี้ออกเมนูหลาวพี่น้อง อ่ะ หมูสามชั้นเนื้อแดงปนกันเลยพี่น้องเออ ผัดเผ็ดหลาวพี่น้อง ผัดเผ็ดกับมะเขือพี่น้อง วัตถุดิบบ่าวสิทธิ์พร้อมแล้ว กับสะตอพี่น้อง ใส่สะตอน้อยๆ พี่น้อง แล้วก็นี่ใบโหระพา แล้วก็พริกพี่น้อง พริกสด ดีพริกสดพี่น้อง แล้วก็เครื่องเนี่ยบ่าวสิทธิ์อันตั้งไว้แล้วพี่น้อง มาติดแก๊สกันเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไว้นัดหลาว วันหนึ่งให้ดักเมนู วันหนึ่งให้ดักเมนูพี่น้อง ให้พี่น้องรับชมอย่างมีความสุข กินข้าวได้นอนหลับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราผัดหมูกันก่อนพี่น้อง ผัดหมูยำพองก่อน วิธีผัดเผ็ดหมูของบ่าวสิทธิ์จะนุ่นๆ ทุกวันพี่น้อง จะรวนหมูให้มันนั่นก่อนพี่น้อง อย่าให้พอง อ่ะ ใส่ไปเลยพี่น้อง รวนหมูให้มันนั่นก่อนพี่น้อง ให้ได้ที่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันได้ก็พี่น้องในหมู แต่เราหยดน้ำมันสักนิดก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผัด เรารวนหมู ผัดก่อน อ่ะ เนี่ย รวนมาเนี่ยพี่น้อง ผัด เดี๋ยวไอ้หมูได้ที่เรามาก็มาใส่เครื่องได้กันพี่น้อง เอาพี่น้อง เนี่ย ขั้นตอนต่อไป หมูต้องผัดให้ดำเนี่ย ของบ่าวสิทธิ์พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลยพี่น้อง พี่น้อง แรงอกหลาวพี่น้อง เมนูนี้ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น ใส่สะตอ ใส่มะเขือพี่น้องเออ หยดน้ำหน่อยๆ หรอยเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง สักเดียวแล้ว เอาพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป เราก็มาใส่นี่เลยพี่น้อง ให้สุกๆ บ่าวสิทธิ์ล้างมือนะพี่น้องนะ มะเขือต่อ วางไม่สุกแล้วพี่น้องเออ ใส่ได้ก่อนได้เป็นพี่น้อง มะเขือต่อ ใส่ได้ก่อนได้หมด บ่าวสิทธิ์ล้างมือเรียบร้อยพี่น้องนะ ต่อพี่น้อง หรอย เรา นัดน้องเออ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงไปก่อนเลย ใบโหระพาไว้ใส่ทีหลังพี่น้อง ไปสุกๆ พี่น้องเออ ได้แรงอกพี่น้องเออ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลย เกลือ น้ำตาล แป้งหวาน รสดีพี่น้อง ปนไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาโรยใบโหระพาเลยพี่น้อง โรยพี่น้องเออ ใบโหระพาหอมๆ พี่น้อง อ่ะ ได้แล้วพี่น้อง เอา เสียนรอเสิร์ฟพี่น้องเสีย ชัดเจนเป็นบุญพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูสามชั้นกับสะตอมะเขือพี่น้องเออ ใส่ใบโหระพา เดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง สุกเดี๋ยวก็ชิมกันเลยพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูสามชั้นกับสะตอมะเขือพี่น้อง ใส่ใบโหระพาพี่น้อง อ่ะ ได้เลยหกหลาวพี่น้อง ลองไปทำกินเลยเมนูนี้พี่น้องนะ ผักหนอกบ่าวสิทธิ์กันนี่มีลุยเม็ดพี่น้อง มีสะตอ มีไร ยอดจิก ลูกเขือพี่น้อง อ่ะ มาพี่น้องมา ชิมกันก่อนพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์พี่น้อง อร่อยนะ ชิมปะตาเลยพี่น้อง สุดเลย กับข้าวใต้รสเด็ดอ่ะ ทำเอง แซ่บเอง หรอยเองพี่น้อง สุด หรอยเลย ชัดเจนเป็นบุญเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ลองไปทำกินเลยพี่น้องนะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC อย่างมาก ขอว่าที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง แต่คลิปหน้า บ่าวสิทธิ์หาเมนูไหนมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้อง รอชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน คอยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง ชัดเจนเป็นบุญพี่น้อง